สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะ พามาดูนะครับรถรุ่นใหม่ที่ Ford เปิดตัวนะก็คือ XLS นะครับ คลิปนี้จะพามาดูทั้งแคปและ สี่ ประตูเลยนะฮะนี่เพิ่งลงมาเลยนะครับ สี่ ประตูสีขาวนะครับ แล้วก็แคปนะครับจะเป็นคันสีนี่ที่อยู่นะครับ ออปชันเนี่ยมันเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ก็เลยรีวิวให้ดูทั้งแคปทั้ง สี่ ประตูนะก็สำหรับใครที่ตัดสินใจดู XLS ก็คือคลิปนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องจะได้เทียบตัวรถไหมก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ ถ้าไม่ได้เทียบยังไงก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ในคลิปนี้เลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มของ ตัวแคปก่อนแคปจริงๆนะหลายท่านได้เห็นก็รีวิวไปแล้วใช่ไหมครับเนาะได้รีวิวในงานไปแล้วนะครับ แคป XLS เนี่ยนะครับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด นะครับตัวนี้นะอ่าราคามันจะแพงกว่า XL Plus นะครับอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ XL Plus นั่นก็คือยกสูงตัวเริ่มเลยเนาะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับอ่าแต่ตัวนี้จะถูกกว่า XLT XLT Manual อยู่ หมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ถูกกว่า XLT Auto อยู่ หกหมื่น นะครับอ่าเราดูนี่นะครับหน้าตาเนาะเดี๋ยวเราไปหาไปเจาะนะครับอ่าแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับอันนี้แจ้งเรื่องราคาก่อนนะครับอ่าเรามาในส่วนของตัวสี่ประตู นะครับสี่ประตู แม่สีขาวนี่หล่อจริงๆนะครับอ่ะมาในส่วนของตัวสี่ประตูครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะเหมือนกันนะครับ single turbo นะฮะเกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับเหมือนกันทั้งแคปทั้งสี่ประตูเนาะพูดง่ายๆเครื่อง single turbo เนี่ยแรงม้าแรงบิดเหมือนกันนะฮะราคาจะจำหน่าย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับตัวนี้ราคานะครับจะแพงกว่า XL Plus เนาะซึ่งเป็นยกสูงสี่ประตูเกียร์ธรรมดาตัวเริ่มอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะเพราะตัวนู้นแปด แปดเท่าไหร่วะ แปดแสนสองพัน บาท นะครับโอ้ยตัวเลขเยอะงงเนาะอ่ะแล้วก็ จะถูกกว่า XLT เกียร์ธรรมดาอยู่ สองหมื่นห้าพัน นะครับอ่าเพราะตอนนี้พวก XLT เราก็ไม่ได้ผลิตแล้วเราจะมา เล่นกันที่ตัวโมเดลนี้แล้วเนาะนะครับแต่ตัวนี้ได้เกียร์ออโต้นะราคาจะถูกกว่ากัน สองหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ราคาตัวนี้นะครับจะถูกกว่า XLT Auto อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน นะครับอ่าเครื่องยนต์เดียวกันเกียร์เดียวกันแหละนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องของความต่างเดี๋ยวเราพามาดูตัวรถนะครับเราพามาดูตัวรถนะครับราคาเรารู้แล้วเนาะแต่ละรุ่นที่ก็บอกไปนะครับว่าทั้งแคปทั้งสี่ประตูต่างยังไงอ่ะวันนี้แคปอาจจะได้เห็นกันไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูมิติกันอ่ะเรามาดูที่สี่ประตูเป็นหลักก่อน นะครับ ก็ กระจังหน้านะครับเหมือนที่ก็บอกเนาะเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปจากจากเดิมนะครับอ่าจากเดิมที่ตัว เอ็กซ์ แอล ที ถ้าเกิดเราเทียบกับ เอ็กซ์ แอล ที เราจะเห็นเลยเนาะเนี่ยถ้าเกิดชุดไฟหน้าเอาจริงๆเนี่ยมันต้องเทียบกับ เอ็กซ์ แอล ที แล้วล่ะนะครับไฟหน้า แอล อี ดี แล้วนะจะไปเทียบกับตัว เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ย เอ็กซ์ แอล Plus ก็ดูจะเสียเปรียบนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus ก็ดูจะเสียเปรียบก็เทียบกับ เอ็กซ์ แอล ที เลยได้เลยนะครับตัวนี้นะครับกระจังหน้าเปลี่ยนไปเห็นไหมครับตัวคาดกลางเป็นสีเทา เนาะ เอ็กซ์ แอล ที ตัวคาดกลางตัวนี้จะเป็นโครเมียมถูกไหมอ่าตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับก็สวยไปอีกแบบนะครับต้องบอกก่อนเลยสวยไปอีกแบบนะตัวกรอบกระจังนะครับเป็นสีดำเงา นะครับตัวกรอบกระจังเป็นสีดำเงา นะฮะอาจจะมีเปิดนิดนึงนะครับรถลงเทรลเลอร์มายังไม่ได้ล้างเลยเนาะแล้วก็ตัว บางคนเรียกรังผึ้งนะครับแต่แบบนี้ก็จะเรียกเหมือนเป็นเหมือนพิกเซลนะในช่องเนี่ยนะครับระบายความร้อนตัวนี้เป็นสีดำด้าน นะครับ เหมือนกันทั้งแคปทั้งสี่ประตู นะครับเหมือนกันทั้งแคปทั้งสี่ประตูนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี เนาะ โคมไฟหน้าอย่างเงี้ยจะมีไฟเลี้ยวนะครับเป็นหลอดไส้แบบเดียวนะครับนอกนั้นเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะฮะไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะอ่าก็จะเหมือน เอ็กซ์ แอล ที เลย นะครับมีกรอบเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็เป็นฮาโลเจนเนาะรถที่มีไฟหน้าแบบนี้นะครับมีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานก็จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวมานะครับตอนเราหักพวงมาลัยอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ไฟตัดหมอก นะครับ อ่า กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ นะครับมีห่วงลากด้านหน้านะครับฝั่งซ้าย นะครับเป็นตัว อุปกรณ์มาตรฐานเนาะอ่าแล้วก็พาไปดูข้างใน นะครับใต้ท้องมีกันแข็งเป็นพลาสติกมาให้อยู่แล้วนะครับกันมอเตอร์ก็ไม่มีมาเนาะกันมอเตอร์ไม่เคยมีมาสักรุ่นนะครับตั้งติดเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เนาะเป็นตัวพลาสติกนะครับก็ ติดมาอยู่แล้วนะครับถ้าวิ่งขับสองเนี่ยวิ่งบนถนนถามว่าตัวนี้พอไหมพอแหละนะครับการเรื่องของหินกระดงกระเด็นได้นะครับสำหรับตัว ใต้เครื่องเนาะกันแข็งนะครับถ้าท่านใดจะเอา safe ขึ้นมาหน่อยก็ติดกันมอเตอร์แท้อีกตัวหนึ่งนะครับพันกว่าบาทเองพันต้นๆก็ โอเคแล้วนะครับอ่ะเรากลับมาดูที่ตัวรถกันก่อน นะครับ พาไปดูล้อพาไปดูล้อ แก้มนะครับก็เป็น ตัวนี้เป็นสีดำเหมือนกัน เนาะเป็นสีดำ เห็นไหมผิวก็ เหมือนกันนะครับเหมือนเดิม มาในส่วนของล้อนะครับ นี่เป็น แม็ก จากโรงงานนะครับเป็นสีเทาเนาะแล้วก็ เป็นขนาดเอ่อสิบหกนิ้วเอ้ยสิบเจ็ดนิ้วนะครับเป็นขนาดสิบเจ็ดนิ้ว นะครับมากับยางดูเลอร์นะเห็นไหมดูเลอร์นะครับเป็น Bridgestone นะครับตัวนี้เป็น Bridgestone นะ อ่าสเปคยางก็สองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดนะครับ ก็พูดง่ายๆแม็กเหมือนตัว เอ็กซ์ แอล ที เลยนะครับแม็กเหมือนตัว เอ็กซ์ แอล ที เลยเป็นดูเลอร์นะเป็น Bridgestone มานะครับตัวนี้เป็น Bridgestone มานะ เห็นไหมครับ แก้มนะครับก็เป็น โครเมียมนะครับ ก็เขียนว่าเทอร์โบนะครับเป็นครีบระบายความร้อนนะครับ กระจกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวนะครับ ด้านบนก็เป็นแบบนี้นะ อันนี้มาให้ดูเดิมๆนะครับ เห็นไหมมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ บันไดบันไดดำนะครับบันได เป็นบันไดสีดำ เนาะอ่ะ ดูฝั่งนี้ก็ นะครับเก๊ก็เป็นชั้นหนึ่งนะครับเป็นเก๊ด้านล่าง นะครับ แล้วก็ที่เปิดก็อยู่ฝั่งนี้ นะครับที่เปิดอยู่ฝั่งนี้ เบาะฝั่งนี้ปรับสี่นะครับผู้โดยสารปรับสี่นะอ่ะคนขับปรับหกเดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวพาไปดู มันเป็นแบบนี้ อ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านล่าง เนาะรุ่นนี้มีบันไดเหยียบเห็นไหมครับ มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมานะครับ อ่า XLS มีบันไดเหยียบมาอยู่แล้วนะครับ ไฟท้ายก็เป็นโคมแดงแบบนี้นะ นะครับ ก็ต้องแจ้งก่อนนะข้างล่างเนี่ยนะครับเนี่ยตัวพวกนี้นะครับข้างล่างของทุกรุ่นเนี่ยมันไม่มีเนาะหรี่เบรกอยู่ข้างบนเลี้ยวถอยอยู่นี่นะครับข้างล่างไม่มีต่อให้เป็นรุ่นที่แบบ มี แอล อี ดี อ่ะข้างล่างก็ไม่มีนะครับไม่มีมาอยู่แล้วเนาะ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับที่ฝาท้ายมาให้นะครับมีกล้องฝั่งที่โลโก้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมีกันชนสีเดียวกับตัวรถนะครับอ่า ตัวนี้ก็ นะครับอ่าด้านในนะครับตอนเราไม่ติด liner จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวให้ดู หนักนะครับก็บอกก่อนนะนะครับมันหนักอยู่แล้วเนาะเพราะตัวผ่อนแรงมันมีตั้งแต่ตัวสปอร์ตขึ้นไปนะครับตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะครับตัวนี้เป็นสติกเกอร์เห็นไหม เป็นสติกเกอร์ อ่าด้านล่าง ล้อกระทะก็จะตรงรุ่นหน่อยนะครับว่าตัวนี้เป็นสิบเจ็ดเนาะนี่เห็นไหมเป็นกระทะนะครับสิบเจ็ด นี่เท่ากับว่าได้ยาง Bridgestone ห้าเส้นเลยนะ ท่อด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู ไปดูเบาะผ้าไปดูเบาะผ้า ลดลงมาครับพรมเรายังไม่ได้เก็บเนี่ย รื้อก่อน นะครับ ก็เขาก็ใช้คำว่าเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะครับ ด้านหลังมีสิบสองโวลต์นะครับไม่มีแอร์หลังนะ ไม่มีแอร์หลังนะครับสี่ประตูต้องบอกก่อนนะครับเป็นช่องใส่ของนะตัวนี้จะเหมือนข้างในเนี่ยจะเหมือน XLS เลยนะครับไม่มีแอร์หลังนะครับอ่าบางคนบอกว่าโหยเสียเปรียบก๊อฟแต่ผมบอกก่อนเลยนะ แอร์ฟอร์ดอ่ะเย็นจริงนะครับ แอร์ฟอร์ดเย็นจริง ส่วนพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ มี ที่ห้อยสองฝั่งเหมือนกัน ภายในเป็นสี two-tone เหมือนกัน แต่แอร์ฟอร์ดเย็นจริง เย็นมากนะครับ เปิดบริษัทขายแอร์ได้เลย ผมบอกเลยเย็นจริง มากๆนะครับอ่ะชุดพวกนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ชุดปลดล็อกควบคุมพวกนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะ เห็นไหมเป็นพลาสติกปั๊มลาย ตัวนี้เป็นพลาสติกนะ ถ้าเราดูจากภายนอกอะครับ ต่างกับ เอ็กซ์ แอล ที จริงๆนะที่ผมเดินดูนะ แค่ตรงกลางกระจังเองอะที่เป็นโครเมียมกับเป็นสีเทานะครับ เบาะนะครับ เบาะคนขับปรับหกเห็นไหม นี่เบาะคนขับปรับหก เนาะ ฝั่งนี้มีขึ้นลงฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งนู้นไม่มีนะครับ กุญแจนะครับ เป็นกุญแจไข นะฮะ อันนี้เป็นกุญแจไขนะ มันก็จะเหมือนแบบพวกตัว เอ็กซ์ แอล เอส หน่อยเนาะอ่า ที่วางแก้วไม่มีติดได้นะครับ ไฟหน้าเป็นออโต้ครับ ของเราไฟหน้าตอนนี้เป็นอัตโนมัติหมดนะครับ เปิดไฟตัดหมอกก็ตรงนี้เนาะ หรี่หน้าจอนะครับ ปรับไฟสูงต่ำก็คืออันนี้ นะครับ อ่ะ ใส่เกียร์ P ป่ะ เดี๋ยวผมพาสตาร์ทดู นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นข้างบนนิดนึงนะฮะ อ่ะ นะครับ แอร์แบ็กหกใบ นะครับสี่ประตูแอร์แบ็กหก cab แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ อ่ะเดี๋ยวหมุนก่อน ปรับตรงก่อน ครับลูกค้าจะได้เห็นเนาะ พวงมาลัยปรับสี่นะครับ ขึ้นลงเข้าออกได้ปกตินะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ก็ควบคุมรถง่ายน้ำหนักเบานะครับ ก็ใช้งานง่ายคุณผู้หญิงก็ขับสบายแหละผมบอกเลยนะครับ บางคนบอกว่าเราเป็นแม่ค้าเนาะขับกระบะลำบากนี่แหละครับ ตอบโจทย์นะครับ ราคาประหยัด นะฮะเกียร์ออโต้ขับง่าย ตอบโจทย์ทุกอย่างนะ เรามาดูนะครับ พวก multifunction เนี่ยอยู่แนวนอนเหมือนกันหมดเนาะตัวควบคุมหน้าจอนะครับ จอตัวนี้เป็น แปด นิ้วนะครับเนี่ยจอเป็น แปด นิ้วนะ ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยนะครับไม่มีโหมดออโต้นะครับ แต่มีการหน่วงความเร็วได้เนาะ มันก็ไม่ต่างกันกับออโต้แล้วล่ะนะครับอ่า แต่เพียงแค่ตอนฝนตกเราต้องดันขึ้นเองนะครับ มันไม่สามารถตั้งเป็นอัตโนมัติตั้งแต่เริ่มได้เหมือนตัวออโต้นะครับ แต่มีตัวหน่วงให้นะฮะกระจกมองหลังนะครับ ก็เป็นแบบ manual นะฮะเป็นแบบ manual จอกลางนี่ทีเด็ดเลยนะครับ เนี่ยตอนไปมอเตอร์โชว์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมทำให้ไม่ได้ นะครับ แต่วันนี้ผมทำให้ได้ เนาะก็จอกลางตัวนี้ขนาด สิบ นิ้วใช่ไหมครับ เป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay นะครับ แบบไร้สายได้ รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ สั่งงานสตาร์ทรถได้เนาะเพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ โทรฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุได้แล้วดูนะครับ หน้าจอตัว gen ใหม่มันจะเปลี่ยนไปแล้ว นะครับ ตัวจอ สิบ นิ้วยังเปลี่ยนเลยนะครับอ่านี่เห็นไหมถามว่าเปลี่ยนไปยังไงนะครับนี่ เห็นปะเป็นปุ่มแบบเหมือนปุ่ม home อ่ะปุ่มกลับไปเนาะถ้าเปรียบเหมือนหน้าเมนูนะครับ เห็นไหมมีสีสันมากขึ้น นะครับ มีสีสันมากขึ้นฟังก์ชันเหมือนเดิมนะนะครับ แต่ว่าการเข้าสู่เมนู หลาย ๆ อย่างง่ายขึ้น ถามว่าดียังไงอ่ะเนี่ยก๊อฟกดมาหน้านี้สมมุติขับอยู่ก๊อฟอยากย่อหน้าจออ่ะแบบแสบตาเห็นปะก๊อฟจิ้มได้เลยเพียงแค่สองทีอ่ะถ้าเป็น gen เดิมอ่ะผมต้องกดรูปรถ กดตั้งค่า กดเข้าไปที่หน้าจอกดย่อ อันนี้ไม่ต้องครับ จิ้มพืชพืชย่อแล้วนะครับ เพราะคนที่แสบตาคนที่เอ่อเรื่องสายตารับแสงไวหรืออะไรอ่ะเขามีปัญหาจริงๆนะ ผมว่าอันนี้ฟอร์ดทำถูกอ่ะผมบอกเลยทำถูกนะครับ มันนั่งจิ้มนั่งจิ้มกันอยู่นะครับ อันนี้ง่ายขึ้นอ่ะอันไหนที่พัฒนาดีขึ้นเราก็ต้องชมเนาะนะครับเนี่ยดูเนี่ยวิทยุ เอฟ เอ็ม ใช่ปะถ้าเป็นแต่ก่อนก็โอ้โหกูจะกดเข้า เอฟ เอ็ม ก็ต้องอ่ะเปิดสวิตช์มันเปิดอยู่แล้วแหละกว่าจะเข้าหน้าจอก็ต้องกดตั้งนี่ตั้งนี่ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับ นี่อยู่ในหน้าจอแรกเลยก็จิ้มเข้าไป โทรศัพท์ก็จิ้มเข้าไป เพลงก็จิ้มเข้าไปนะครับเอ่อมันมีการเปลี่ยนของฟังก์ชันนะครับ แต่ว่าทุกอย่างในการใช้งานมีเหมือนเดิมไม่ได้โดนตัดออกนะครับ ไม่ได้โดนตัดออกเห็นไหมก็กดเข้ามาปุ๊บก็กลายเป็นตั้งค่านะครับ และมีการรวมกันมากขึ้นนะครับ รถยนต์นะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับหน้าจอของรถเนี่ยเห็นไหมมันก็เหมือนเดิมเนาะอ่ะเรามาดูนะครับ ตั้งค่าทั่วไปเห็นไหมครับเนี่ยหน้าจอก็โดนมาเซตรวมอยู่นาฬิกาก็อยู่ในตั้งค่าทั่วไปโทรฉุกเฉินก็อยู่นะครับ อันนี้กล้า present ก่อนจิ้มเลยเพราะว่าอะไรเรารู้อยู่แล้วเนาะหน้าหน้าจอที่เปิดมาเป็นฟังก์ชันอย่างเงี้ยตัว สิบสอง นิ้วนะครับในรถตัวท็อปๆเนี่ยอย่างที่ก๊อฟรีวิวเอเวอเรสต์ไปเนี่ยก๊อฟรู้เลยว่าฟังก์ชันพวกนี้สิบเขาไม่มีทางที่จะตัดให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน้อยกว่า ถ้าทำให้มันง่ายหรือดี Ford เขาก็ทำมาพร้อมกันอยู่แล้วนะครับอ่ะมาที่ตัวแอร์นะครับมาที่ตัวแอร์กลับมาก่อนนะนะครับ หน้าจอตรงนี้เรารู้แล้วเนาะแอร์นะครับไม่มันไม่ได้เป็นออโต้นะครับนี่แบบอันนี้เป็นนะครับนี่พัดลมหรี่ความเย็นอะไรพวกนี้นะครับแอร์ไม่ได้เป็นออโต้นะครับเหมือนตัว เอ็กซ์ แอล ที เนาะนะครับอันนี้ก็แจ้งก่อนนะคะอ่าตัวแอร์เป็นอย่างนี้นะครับมี ยู เอส บี Type A Type C นะครับรุ่นนี้ยังไม่มี Wireless นะรุ่นนี้ยังไม่มี Wireless มานะครับเห็นไหมอ่าก็จะเป็นช่องวางของนะครับยังไม่มี Wireless นั่นเท่ากับว่าถ้าเกิดเราขึ้นมาดูแล้วจริงๆเนี่ยภายในอารมณ์มันจะเหมือน เอ็กซ์ แอล Plus นะครับแต่ได้เปรียบคืออะไรมีการปรับของตัวเบาะได้นะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นเกียร์ออโต้เนาะมันสั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับจากแอปพลิเคชันนะฮะและที่สำคัญด้วยความที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับมันมีโหมดการขับขี่ครับเนี่ยกดเข้ามาเห็นไหมมีถึงสี่โหมดเลยเนาะมีโหมดการขับขี่สี่โหมด มี อี เอส พี มี ที ซี เอส เห็นไหมครับมี อาร์ โอ เอ็ม ระบบป้องกันการพลิกคว่ำล้อหมุนฟรีป้องกันเสถียรภาพการทรงตัวมีมีอยู่ในรถราคาที่แบบจะบอกว่าไงอ่ะแปดแสนกว่าบาทนะครับเนี่ยเห็นปะซื้อตัวขนาดนี้ก็มีมาเนาะแล้วเนี่ย อันนี้เหมือนหนังเลยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมหัวเกียร์ นะครับ เกียร์ก็เล่นเป็นเอ่อออโต้นะครับเป็นออโต้หก speed เนาะเล่น manual ได้นะครับที่หัวเกียร์เนาะนะครับเลือกตัว limit เกียร์ได้อยู่แล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ก็เหมือนรถรุ่นใหญ่อะเนี่ย เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วคุณจะขับกี่เกียร์ไปขึ้นเขาไปทำอะไรคุณก็ขับได้นะครับการใช้งานก็ ง่ายนะครับผมบอกเลยใช้งานง่ายเบรกมือนะครับเป็น manual นะเกจตรงนี้ก็ปกตินะครับมีสิบสองโวลต์ไว้นะครับบางคนชอบถามว่าเอาไอ้รูเนี้ยคือไว้อะไรตัวนี้มันไว้ต่อเรื่องของตัว ไมคีนะครับหรือว่าแบบ เนี่ยตัววางไมคีนะฮะหรือแบบบางคนอาจจะมาวางกุญแจอะไรไว้ก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครวางหรอกเนาะก็จะให้ลูกค้าพกติดตัวอยู่แล้วก็ไว้ตั้งไมคีเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ตั้งกันแต่สิบสองโวลต์บางคนบอกเอามาไว้ตรงนี้ทำไมนะครับ มันต้องมีครับมันบางกล้องบางตัวมันไม่ไม่มี ยู เอส บี อ่ะเนาะเห็นไหมครับเขาก็ทำสายเอาไว้หรือใครจะต่อปลั๊ก ชาร์จแบตเนี่ยก็ดึงมาจากตรงนี้ได้นะครับเพราะมีช่องวางอยู่นะครับเขาก็ไม่ได้ตัดเรื่องของฟังก์ชันเรื่องของอะไรออกไปนะแต่หน้าจอนี่ก็ชอบมาก เนาะ เห็นไหม มีตัวเตือนคนอยู่เบาะหลังด้วย นะครับอ่ะ เราไปดูข้างบนข้างบนเหมือนกันครับ อ่าถ้าเกิดว่าเป็น part อย่างเงี้ยเนาะพอปีนขึ้นมาเนี่ยก็เชื่อได้ครับว่า อยากจะใส่ราวหลังคาแท้ก็ใส่ได้มันหมื่นกว่าบาทเนี่ยก็ถอดตัวนี้ออกไปแล้วก็ใส่ของแท้ก็ใส่ได้นะครับใส่ได้เสาอากาศทุกอย่างก็เหมือนเดิมเนาะ อ่า มีตัว รูไว้ใส่พวก liner ก็มีเหมือนกัน นะครับไม้บรรทัดก็มีเหมือนกันเห็นปะตัวหนีบ C-clamp ก็มีเหมือนกัน ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอ่ะราคา ขนาดนี้อ่ะเรามาดูตัว cab นะครับมาดูตัว cab cab อาจจะบางท่านอาจจะเคยดูไปอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ดูแหละข้างหน้าเหมือนกันนะครับ ลงล้อขนาดทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ออปชันไม่ได้มีอะไรต่าง นะครับแบบแต่ตัว cab เนี่ยข้างหลังกระบะก็กว้างเห็นไหม แล้วก็ เหมือนกันหมดเลย นะครับเหมือนกันหมดเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายใน เนาะ ให้ดูเรื่องของมิติแล้วกันนะครับเพราะว่าออปชันเหมือนกันอยู่แล้ว เห็นไหม เดิมอ่ะก็ต้องบอกก่อน รถเดิมๆที่ลงมาจากโรงงานเนี่ยมันไม่มีบอกแคปมีอะไรนะตอนรีวิวบางทีอย่างเงี้ยแบบลูกค้าบอกว่าโหไม่มีมาให้ แต่ด้วย มาตรฐานผมว่าเซลล์ทุกคนต้องแถมนะครับแต่อยู่ที่ว่าเขาจะแถมกันแบบไหนอันนั้นแล้วแต่คุณเจอเซลล์แล้วแต่แต่ละคนแล้วนะครับนะเบาะเหมือนกัน นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ ตัวนี้ก็ ไฟฟ้าเหมือนกัน นะครับพวงมาลัยนะดูดิ เบาแค่ขอคุณสตาร์ทรถนะครับหมุนแบบหมุนง่ายนะครับก็เบาควบคุมง่ายนะฮะ มา จอกลางเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเนาะ อ่าเมื่อกี้หมุนพวงมาลัยใช่ไหม อ่ะ นี่ให้ดู ชุดไฟหน้าเป็นอัตโนมัติ อ่ะ เห็นไหม เราหมุนพวงมาลัยมาไฟก็จะติดอย่างนี้นะครับ อีกคันหนึ่งถ้าหมุนไปฝั่งนู้นก็จะติดเหมือนกัน นะครับอ้าววันนี้ก็พามาดู นี่ พามาดู นายแบบทั้งทั้ง ทั้งทั้งทั้งแคปและสี่ประตูนะครับอ่าจะบอกว่าทั้งสองรุ่น เนาะ เอ็กซ์ แอล เอส เหมือนกันนะครับทั้งแคปและสี่ประตู นะครับก็ ยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดตกหล่นประการใดก็สามารถพิมพ์สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับถ้าตกหล่นตรงไหนก็กราบขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ